ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยหนุนให้คนเมตตา ให้ลูกนั้นรวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย จากผมเคยทำงานรับเหมาราคา200-300 ล้านทุกวันนี้ผมก็มาขายลอตเตอรี่วันละ10 บาทวันละ10 บาท จากผมเคยเหมาอะไรหนักร้อยร้อยล้านร้อยล้านขายไปร้องไห้ไปครับขายไปร้องไห้ไปครับ วันที่ลูกค้าซื้อแค่อาบเท้า อาบเท้า
เห็นแต่ก่อนไปอยู่ที่ไหนเห็นได้ข่าวว่าร่ำรวยมหาศาล
ฮะ
เห็นร่ำรวยมหาศาล
ตั้งแต่ประยุทธ์เป็นนายกเนี่ยครับชีวิตผมเปลี่ยนนะครับต้องมาขายลอตเตอรี่เนี่ยครับ
เลย
จากผมเคยเหมาอะไรหนักร้อยร้อยล้าน ผมเอามาเป็นอย่างนี้ เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะอะไร ถ้าใครอยากถูกให้เลย3 ตัวตรงๆ
อ่า
581
อ่า
นะครับ
โอ้ตังค์เยอะแยะเลยครับ
ผมขายหวยแค่2 ชั่วโมง200 ใบครับ
โอ้โห
ผมมีนักเมตตามหานิยมนักเปิดหมวก
บอกลูกค้าหน่อยเผื่อใครอยากโทร
เปิดมคณะ ถ้าใครอยากเปิดนักก็มาลงที่ผม 9,999 บาท2 ชั่วโมงขายหวย200 ใบ ถ้าใครสนใจติดต่อผมได้ เลยครับ คนไม่มีโชคมันไม่เกี่ยวตัวนี้หรอกให้เลย3 ตัวตรง ซื้อได้เลย000
เอา
ไม่ถูกผมได้เลยไม่ถูกผมได้เลยไม่ถูกผมได้เลย ถ้าคุณให้ผมซื้อผมผมให้3 ตัวตรง
โอ้โห
เห็นมีแสงออร่าออกมาแล้ว ออร่ามันออกมาแล้ว190 ใบแค่2 ชั่วโมง190 ใบแค่2 ชั่วโมง
ก็นี่
ขายไปร้องไห้ไป
ขายไปทำไมร้องไห้ไป
เอาร้องไห้เนี่ยคนขายลอตเตอรี่มันเยอะ ขายไปร้องไห้ไปอ่ะ งวดนี้มาแน่ๆ000ผมปั่นจักรยานมาตั้งแต่ อยุธยาผมไปไหว้หลวงพ่อรวยมา
อ่า
ผมขายมาแล้ว200 ใบ มาแล้ว200 ใบ
ดี มาได้ใส่อีกป๋าชอบ
มาจากไอ้เนี่ยไอ้อยุธยา
อยุธยา
ครับ อยุธยามาไกลครับ
อ๋อไกลนะตอนนี้แต่ก่อนเห็นว่าร่ำรวยเยอะ
เอาโชคมาให้
เอาโชคมาให้
ครับ เอาโชคมาให้ป๋า
โอ้โห เดี๋ยวเซ็นไว้ก่อนนะงวดนี้
เฮ้ยอะไรนะ
เซ็นไว้ก่อน
ครับครับอะไรนี่นะอะไรนะให้ครับ
<laughs>
โสดคนจนหากคนจริงใจคงไม่พอ นับวันโชคจนให้รอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที
โอ้โห
อำเภอภาชีอยุธยาหมู่มาด้วยใจ
ขายใกล้หมด
พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์มัน สานต่องานเป็นที่ ลูกอารมณ์เย็น ผ่านมหาเจดีย์ อันสูงลงใจภาษี อันมนต์ที่ลูกได้มา เอานะโมสามจบอ่อนด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์นั้นฉัน ขอสมเด็จพันล้านลูกพ่อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนแม่ตา ให้ลูกนั้นรวยเข้ามานะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย โอ้ คนขายอันนี้เยอะคนซื้อก็ไม่มีตังค์ขายไปร้องไห้ไปอ่ะรู้อ่ะ
อ่ะ ขายให้ยายสียัง
โอ้ตาย
นี่นะพวก ไอ้คนนั้นมันลูกค้ามันเยอะที่ขี่จักรยานนะ ไอ้ ปอนปอนอะไรนะ
ใช่
อืม
ตอนนี้
อาจารย์โชคขายดีเนี่ย
ขายไปเปิดนักโมไป
เปิดนะโมสามจบ
คนนักโมไปนะผมปั่นรถจักรยานมา
อืม
ทำไมขายเร็วเนาะขายดี
โอ้แม่ ฟัง เชื่อไหมขายหวยไปต้องดูดวงไปขายหวยไปต้องทักเงินคนนี้ไปคนนี้แม่ออกมานะ
โอ้ไม่มีเลขอะไรเลยเนาะเนี่ย
คนมันไม่เกี่ยวครับแม่ตอนนี้โชคเรามาแล้ว
หมดแล้ว
คำว่าคนขายชื่ออะไรชื่อโชค คนขายชื่อโชคแล้วเนี่ยคนก็ได้
ไม่มีเลข
มันไม่สำคัญตัวไหนมันก็ได้วันเดียวก็ได้มันก็ถูกแล้วไม่เกี่ยวว่าตัวนั้นตัวนี้คนมันมีโชค คนขายชื่ออะไรก่อนคนขายชื่อโชคมันต้องมีโชค
อ้าว ทำไมไม่มาแต่แรกมาตอนหมดน่ะ
12 ล้าน
ของดี ของดีมันเป็นอยู่ตรงนี้ครับของไม่ดีมันไปหมดแล้วแล้ววันอยู่ตรงนี้ครับ
เดี๋ยวโชคเก็บไว้โชคก็ได้ละรางวัลที่หนึ่ง
ผมอยากให้พี่ด้วย อยากด้วยผมมาทำไม่ได้ต้องพี่เอาเงินด้วยเข้าใจไหม
โอ้ยเลขอะไรเนี่ย
งวดนี้มาแน่ๆ
นี่จะศูนย์
000
จะเป็นอะไรโชคเอาเลขนี้อะเหมาะ ถูกแน่นอนเหลือไปเลยอะไรอย่างงี้
ผมปั่นจักรยานมาตั้งแต่พุ่ง
เอ้ยอาทิตย์
ไม่
46ออกไปรอบแล้ว
ผมปั่นจักรยานมาตั้งแต่อยุธยาผมไปไหว้หลวงพ่อรวยมา
อ่า
ผมขายมาแล้ว200 ใบ วันละ200ใบถ้าใครอยากขายลอตเตอรี่ถูกต้องไปไหว้หลวงพ่อรวย
อืม
วันนี้ผมขายไปแล้ว190ใบแค่2 ชั่วโมง
โอ้โหขายวันนี้วันเดียวได้ขนาดนี้
ครับ2 ชั่วโมง
โอ้โห
อะไรขายวันเดียว
วันเมื่อวานเนี่ยผมขาย4 ชั่วโมง100ใบให้หัวเดียวรู้จักหัวเดียวไหม
แล้วทำไม
ลอตเตอรี่หัวเดียวอ่ะ
ไปเอามาช้าจังอ่ะ
ลอตเตอรี่หัวเดียว100ใบ
อืมอืม
นี่ผมขายวันที่2ครับ
อืม
วันแรกขายไป100ใบหมด4 ชั่วโมงวันที่2ขาย150ใบหมดนี่วันที่3เฮ้ย100ใบ
พรุ่งนี้ไปเอามาอีกนะ
คุณนั่นไปวันนี้คุณก็ให้อ่อนถ้าคุณให้ผมซื้อผม
พรุ่งนี้อีก100 ใบ
ผมให้3ตัวเอา
โอ้โห
ไม่ถูกผมได้เลย
ไหนซื้อตัวไหนสามตัวตรง
ตอนนี้มันอยู่ในใจผมตอนนี้คนซื้ออ่อนตอนนี้คุณรู้ไปเลย2 3 4 5 3 ตัวหน้า3ตัวหลัง2ตัวไอ้ที่หนึ่งมันอยู่ในใจผมหมดแล้ว
อะไร อืมอันไหนรางวัลที่หนึ่งอะ
แล้วจะบอก ตรงนี้ไม่มีอะไรที่หนึ่งครับ
เอาไม่มีรางวัลที่หนึ่งเลยเนาะ
มันมีแต่2 3 4 5เพราะมันออก3ตัวตรง
อืม
เดี๋ยวน้องจะเขียนเลขให้3 ตัวตรง
อืมอืมอันไหนอ่ะ อันไหนอ่ะ
บอกให้รู้ที่สอง
เอออันไหนอ่ะ
สำหรับเจ๊
รางวัลที่สอง
นะ ตอนนี้ผมดูลายมือคนนะ
อืม
ไม่ใช่ดูลายมือ
ยังไม่ทันดูเลย
ผมเห็นมีแสงออร่าออกมาแล้ว
แล้วเสียง
ออร่ามันออกมาแล้ว คือคุณมีแสงออร่ามาแล้วมันเปล่งมาแล้วไง
อืม
คนมันจะมีโชค
อืม
ไม่ต้องออกสรรหามันจะมาหาเราเอง
อืม
ทั้งเรานอนหลับก็ถูกเรียกมาเอาเงิน6 ล้าน
6 ล้านอย่างเงี้ยเมื่อกี้บอกไม่มีได้ในรางวัลที่หนึ่ง
มันมาแล้วผมจะเสกให้มันเป็น6 ล้านได้
เมื่อกี้บอกไม่มีรางวัลที่หนึ่ง บอกมีแต่ตาโต
อ๋อ นี่แหละครับ
อะไรไม่เอาเลขนี้
นี่แหละครับ
00ไม่เอา00เอาทำบ้าอะไร00เฮ้ยแล้วจะเลขอะไรด้วยอันนี้ก็ออกแล้วเนาะ
อะไร คนมันจะมีโชค
อันนี้ออกแล้ว
อ่ะไป
อะไร
นี่ไหนไหนน้ำมัน
อะไร
เอาไปเลย นี่เอาไป
ไม่รู้จะเอาเลขอะไรดี
นี่แหละอย่าลืมเสียให้ตาย
อะไรอ่ะ
เสียอะไรให้ตายไปอ่ะอายุ40
ออกแล้วไง0440น่ะออกแล้ว
มันออกอีกได้อย่าไปเครียดมัน โอ้โหมันแล้วออกศูนย์ยังมีเลย
อืมนี่ไหน
อย่าไปเครียดมัน ตอนนี้ผมวัดไอ้น้องเหนียวเขามันไม่ไหวผม
ดู
ไอ้
เอาเลขอะไรมาให้มัน
คนมันจะนอนวันนี้ผมบอกอาจารย์โชคให้เลย3ตัวตรง ซื้อได้เลย000
เอาร้องเพลงเก่าให้ฟังหน่อยขึ้นหน่อย FC เขาอยากฟัง
ฮะ
ร้องเพลงเมื่อกี้นี่ที่ FC อยากฟัง
โอ้ยแล้ว
อืม
ผมเจ็บ
ทำไมไม่เอาเลขเยอะๆตอนนั้นมาให้เนาะ
แล้วเจ็บคอ ฮะ
มันไม่มาเร็วกว่านี้เอาเลขจะหมดแล้วมาให้
คุณซื้อมาแล้วก็ได้ซื้อไม่ลงหัว
อืม อืม
คิดว่าสงสารน้องคนนี้เข้าใจไหม
อืม
เราต้องอุดหนุนคนพิการครับ ถ้าอุดหนุนคนหนึ่งไม่ได้ต้องอุดหนุนคนพิการ
อืม
เลขนี้มันอยู่ที่คนพิการหมด นะแต่นะคนนี้ไม่มีครับเพราะเทวดาไม่ช่วย
อืม
เทวดาช่วยเพราะคนพิการขายหวยเท่านั้น คือเทพเจ้า รัศมีมาอาหกทรัพย์เขาจะให้ ในนี้มีแต่หวย
รวยนะ
ไม่เอาไปคิดมาก อย่าไปคิดมาก คิดมากทำไมคนมันมีโชคมันไม่เกี่ยวตัวนี้หรอก คิดว่าคุณทำตังหายแล้วกัน จบ
หาย จะไปทำหายทำไมล่ะแหม
โอ้ ยหาแล้วมันได้โอ้โคตรหัวใจ
เออต้องเหนื่อยพูดใช่ไหมโชว์ไปคุยกับเขาอะ
เห็นแต่ก่อนไปอยู่ที่ไหนเห็นได้ข่าวว่าร่ำรวยมหาศาล
ฮะ
เห็นร่ำรวยมหาศาล
ตั้งแต่ประยุทธ์เป็นนายกเนี่ยครับชีวิตผมเปลี่ยนนะครับเอามาขายลอตเตอรี่เนี่ยครับ
เลย
จากผมเคยเหมาอะไรหนักร้อยร้อยล้าน ผมเอามาเป็นอย่างนี้ เป็นเพราะอะไร
แบบนี้เลย
เออ
เหมางานเป็นร้อยล้านเลย
เป็น200-300 ล้านทุกวันนี้เอามาขายลอตเตอรี่เนี่ยวันละ10 บาท เพราะประยุทธ์คนเดียว
ได้ ได้100 บาท80 บาทได้เยอะแล้ว
โอ้ เนี่ยผมเหนื่อยแล้วเนี่ย ขายไปร้องไห้ไปอะครับขายลอตเตอรี่ ขายไปร้องไห้ไปครับ ชีวิตผมนะครับ แต่ผมเคยทำงานรับเหมาราคา200-300 ล้านทุกวันนี้ผมเอามาขายลอตเตอรี่วันละ10 บาท เฮ้ยชีวิต
อืม จะเอาเลข
เนี่ย
ไปไม่ไปขี่รถชนกำแพงนะที่ไหน
มาแล้ว
<laughs>
เอาเนี่ย
อืม
อย่าลืมนะ
มีแต่ศูนย์
อย่าลืมนะเนี่ย คนเรามันมีโชค
อืม
คนขายอาชีพโชค อยากไปคิดอะไรถ้าเกิดออกนี่มาทำไง เนี่ย
อะไร
ออกมา6 ตัวแล้วทำไง
อืม
เนี่ยเฮ้ย
ก็รวย
ใช่เราอยากคิดว่าโอ้ตัวนั้นตัวนี้เนี่ยเนี่ยนี้ เนี่ยมันล็อกได้ มันไม่แน่นอน
มัน
ถ้ามันเกิดมันที่หนึ่งออกมา6 8 9 0 0 0ทำไง ชีวิตคนมันแน่นอนเลย
ก็โชคก็ได้เลยดิ
ผมไม่อยากได้
ก็ไม่มีคนเอาโชคได้เลย
ผมรอให้คุณด้วย
อืม
เนี่ยอย่าคิดมาก ไปก่อนเนี่ย แล้วผมดูบอลให้
เลือกให้มันสวยๆหน่อยส
นี่ เนี่ย
ิ
ผมฉลองเราเพราะเรามีสิ่ง
เออ 46 ออกไปแล้วเออ
ผู้หญิงเป็นสิ่ง ไม่เป็นไรผมสามารถบังคับมันออกได้
แล้วที่แล้วก็สี่ถูก46 50 บาท
แต่ มันออกวันนี้เนี่ยร่าง46เนี่ยผมสามารถบังคับใจมันได้
อ้าวทำไมไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งวะให้ถูกล้าน46
เอา
เฮ้ย
46เลย ที่หนึ่งมันอยู่ในใจแล้ว มันที่หนึ่งมันอยู่แล้ว เราเป็นลุ้นที่ว่า เรารู้เลยว่า
ปื้มให้เอาไหนเนี่ย
นี่ไหนเอาคนนี้มา
ให้แต่เลขศูนย์
วันนี้สวย มันเอาไอ้ศูนย์นะครับเพราะขโมยนี้ฝันมันจะกองหัวขาด
หัวขาดเลย
ครับ นี่ก็
เอายุง
เราจะฝัน
แล้วเป็นไงหัวขาดเนี่ย
แล้วก็
ตีนะ
หัวอาหาร ขาดหนึ่ง ห้า
อันหนึ่งไหนฮะหนึ่งไม่มี
แต่ตอนนี้ ในกองมันล็อกเลยใบเลย10 ใบ อยากไปเครียดไหน เจ๊แค่ผมนี่เครียดหนักเลยนะ
เพราะว่าไม่ซื้อลอตเตอรี่นานแล้วไงก็เลยซื้อ
อันนี้แหละโชคมันมาแล้ว โอ้ยโอ้ยลมแล้ว
เดี๋ยวคิดก่อนสิจะเอาเลข เออลูกโทรศัพท์มานี่เนี่ย เอาโทรศัพท์ลงมา
นี่แหละ
เอาโทรศัพท์มา
ไปตอนไหนอ่ะ
อะไรเอามา
พูดเข้าห้องน้ำด้านบนอยู่เลย
เออบินมาเมื่อกี้
เอาไป
ปื้มมาเลือก
สองอย่าง
ปื้มมาเลือกเลขเนี่ยปื้มชอบเลข
นั่นมาเนี่ย
เอ๊ะ
เอาเป็นว่าถ้าใครอยากรวยก็ไหว้หลวงพ่อรวยนะครับแล้วกลับมาในรวยสมคำปรารถนานะด้วยบารมีพุทธคำเปิดธรรมเปิดสังฆเปิดเปิดพกทรัพย์เปิดด้วยนะโมพุทธายะเปิดด้วยนะทายขายหนึ่งขายดีรวยรวยรวย2 ชั่วโมงผมใช้เวลา200 ใบ สักโมงหรือ100 ใบครับผมขาย ถ้าใครอยากได้ลงนัดแม่ปลาของผมถ้าลงนัดปลา9,999 บาท ผมจะลงให้ นักแม่ปลาไหลลง นักดังๆเงิน39ถอยหลัง59ผมสามารถทำได้
ไหนเลขไหนปื้ม
ร้องเพลงให้ FC ฟังหน่อยวัดตะโกมึงยิน
เขาก็เสียงแหบเลย
วันนี้ซื้ออันนี้เจ็บคอมาแล้ว หอบใจโซโซมาวัดโลกราบหลวงพ่อรวย การมัน ชีวิตมันรวย ว่าช่วยมันมีอะไรทอง ส่งมันคนจนหากคนอื่นได้ความหมายไม่พอ นับวันโชคจน นอง ขอพรหลวงพ่อช่วย อำเภอภาชีอยุธยาหมู่มานุ่น หมู่มานุ่น พระอาจารย์แก้วพระหลวงพ่อองค์มัน สารอ่อนนั้นเป็นที่
ดึงเลย
อยู่อารมณ์เย็น ผ่านมาหาเจดีย์ อันสูงลมใจอาชี เป็นมนต์ที่โชคได้มา เอานะโมสามจบอ่อนด้วยคาถาวุฒาลูกพ่อ นิมนต์เรียนฉันนั้นเป็นพอสมเด็จพันล้านลูกพ่อมือขวา ปัดเป่าความจนวันพ่อช่วยดลให้คนแม่ตา ให้โชคได้รวยเอาเข้ามานะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ใจโซโซมาวัดเราให้มันนาน สิ่งที่มันให้เสียให้ผ่าน วันผ่อนพ่อให้ช่วย
เอานี่แหละ
ขอบคุณนะครับอันนี้ผมขอรับเงินก่อนนะครับ
เลขเดิมอีก
คนมันเป็นโชคเขาจับให้แล้ว มันแล้วออกตัวเลยนะครับ
เอาตัวเดิมอีก
ครับอย่าไปเศร้า การเศร้าโศกเสียใจมันไม่มีหรอก
เอ้าทอนมาบาท90 บาท เหรอ
โอ้โห
โอ้ยถูกจังเลย
ผมไม่ได้อะไรเลยเนี่ย อย่าไปเครียดเลย
ติดไว้ก่อนได้ไหม
คุณให้ผมมา200คุณได้กลับไป12 ล้าน
12 ล้านเออเอา
คุณเอาอะไรอีก
เออเอาเหอะมันได้เหอะ
คนขายขึ้นโชคแล้ว ขายไปแล้วให้ไป
นี่จะหมดแล้วนี่
โอ้โหตังค์เต็มกระเป๋าแล้ว
เดี๋ยวก็มีคนเหมา
เนี่ยเอาครับเอาเราไม่มี
ทำไมขายเพิ่งขาย3 วันเองเขาขายจะเป็นอาทิตย์แล้ว
เอามา
ขาย3 วันก็พอพวกนี้ไม่ต้องทำงานนาน วันที่เขาใกล้หวยจะออกขายแค่นั้นอ่ะ
ไม่ใช่เพราะว่าบางคนเนี่ยทำงานขายได้แค่30 วันมันไม่ได้
อืม
แต่ผมชั่วโมงขาย ผมขาย4 ชั่วโมงอ่ะ ได้100 ใบ
อืม
มันอยู่ที่เราการพูดการจา
อย่างนี้ขายทางนี้เลยสบายแล้วไม่ต้องไปทำอะไรอื่น
ครับ
แต่ไปเป็นยี่ปั๊วใหญ่นะ
ครับขอบคุณมากครับ
เอาช่างเอาไอ้เต้ยเอาช่างกองมาขายด้วย
ฮะ
โยกเป็นยี่ปั๊วใหญ่เลย
ดูครับ
โอ้ตังค์เยอะแยะเลยครับ
ผมขายหวยแค่2 ชั่วโมง200 ใบครับ
โอ้โห
ผมมีนักแม่ตามหานิยมนักเปิดหมวกเปิดสังเปิดเปิดด้วยมรณะ
บอกลูกค้านะเผื่อใครอยากโทรสั่ง
ถ้าใครอยากเปิดนักก็มาลงที่ผม 9,999 บาท 2 ชั่วโมงขายหวย200 ใบ ถ้าใครสนใจติดต่อผมได้ เลยครับ
แม่บอกถ้าลูกค้าจะโทรสั่งหวยได้ไหมนี่
ได้ครับ
บอกเบอร์โทรเลย
เบอร์โทรนะครับ
เอา
จำเบอร์โทรไม่ได้ครับ
จำเบอร์โทรไม่ได้ เบอร์โทรเขียนใส่เลยลอตเตอรี่โอ้โหตังค์เยอะแยะเลยครับนี่
ครับ
อาจารย์โชครวยแน่งานนี้
วันนี้ ถ้าใครอยากถูกให้เลย3ตัวตรงๆ
อ่า
581
อ่า <laughs> แล้วทำไมไม่เอา581มาขาย
อันนี้มันไม่มีอันนี้แค่วันที่2 2 3 4 5ที่เลือกเลยนะ581วันนี้ อันนี้1มันอยู่นั่นแล้ว
เออ
2 2 3 4อยู่ที่นี่
ถ้าไม่มีคนเอาโชคก็สบายเลยรับเละ
ออกไปแล้ว แต่ถ้าตัวเลขมันเหลือผมจะมาคัดให้มันออก0 0 0เพราะผมคือท่านเทพ
นู่นไปขายยายสี
นะโชค
ขอบคุณมาก
ยายสีอ่า
ครับนะครับ
ยายสีไงยายสีอย่าเดินไม่ได้ไปขายให้แกนะ
ครับ
โชคเดินมาเหรอเนี่ย
อืม
บ่อยจักรยานมา เดินมาเหรอ
วันผมถึงยานมันนี้ผมเอายานมาด้วยเอาแฟนผมมา
อืม
อายุ64 แล้ว
อ๋อ ใช่คนเดิมอ่ะ
คนหนึ่ง
อืมที่รวยๆ
อ๋อ
จะไปด้วยไหม
นะ
ไปไหน
หลานกอง
วันที่รวยๆล่ะ
เย็นๆนู่นบางทีก็
ฮะ
วันที่รวย
ผมดูออนเนี่ย
นี่นะเขาเปลี่ยนเขามีกระเป๋านี่เลยนะ
อ๋อนี่ครับ
กระเป๋ายี่ห้อนะหลุยนะ
แล้วก็ดูแค่คนขายแล้วหนึ่งดูแค่ใส่รองเท้าก็รู้แล้ว
นี
โอ้อาดิดาส
่
อันนั้น
เลย
เปลี่ยนใหม่แล้วอาจารย์ก็ใส่รองเท้าอะไรเขามีคู่นึง
หนึ่งการขายอันนี้หนึ่งต้องเป็นอันนั้นสองอันเป็นรีวิวไอ
ชุดนี้ทั้งชุดกี่หมื่น
สามเสื้อดี ชุดนี้ประมาณ12,000ครับ ตอนไหนนะ
เอ้ยยายสีอยู่ข้างล่างอะ
เราจะเอาหวยมาขายอีกหมดแล้ว
เอายายสี อันนี้เขาไม่ซื้อแต่ยายสีเขาซื้อ
ไม่ อันนี้หมดแล้วเราจะเอาหวยมาขายใหม่
อืม
เอาตัวใหม่มา
ไปเอาอีกแล้ว
เนี่ยแล้วไม่เอาตัวใหม่มาลูกยี่ซื้อตัวใหม่ไม่เอาตัวนี้หรอก
เฮ้ย ไม่ใช่
ของใหม่
ฟัง
เลย
เอาให้หมดแล้วล็อกก่อน พี่เอาตัวไหนบอกผมเลยแล้วผมล็อกให้
อะไรจะไปเอาได้อีกเหรอวันนี้วันที่อะไรแล้ว
ใครขายครับ
เออ
100 ใบ
เออ
30 นาที
มาเอามาใหม่แล้วก็มาให้ดูกันอย่าเพิ่งให้คนอื่นดู
โอเค โอเค ขายไปแล้วให้ไปครับ วันที่ลูกค้าซื้อแค่อาบเท้า
เอาไหมเขาเอาเหรอ
เอาอาบเท้าเขาเขาซื้อลูกค้าคือพระเจ้า
เอ๊ะสีอยู่ข้างล่างเหรอ ไม่ใช่
ได้บ้านล่างนะ
เขาอยู่ผมรู้นะ
อะไรนะ
เยอะเออ
อะไรต้อง ไม่ใช่
เอาไม่เข้าบ้านนี่อ่ะบ้านเจ๊สีอ่ะ